Hello guys, welcome to Teacher Joy Channel วันนี้จะมีบทเรียนอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามชมกันได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูจอยด้วยนะคะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป หก ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนของครูจอยอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่าเพิ่งแปลกใจกับภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ เพราะครูจอยจะพาเด็กๆเนี่ยมาเรียนรู้ไปกับ pollution นั่นเองค่ะ หรือว่ามลพิษนั่นเองนะคะ หลายๆคนน่าจะเคยมีอาการแบบนี้ใช่ไหมคะ ไอเจ็บคอมีน้ำมูก หรือมีอาการที่เกิดจากการแพ้อากาศนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เด็กๆเป็นแบบนี้ น่าจะเกี่ยวข้องกับมลพิษใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามลพิษหรือ pollution เนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร Pollution is something that makes our environment dirty. Pollution หรือมลพิษ เป็นสิ่งที่ทำให้สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยสกปรกนั่นเองค่ะ มลพิษนะคะสามารถแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนั่นเองค่ะ air, water and soil นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในแต่ละประเภทเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนั่นเองค่ะ สำหรับปัญหาแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ air pollution หรือมลพิษทางอากาศนั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถพบได้โดยทั่วไปเลยใช่ไหมคะ ตัวอย่างเช่น Vehicle release poisonous gas in the air ยานพาหนะจะมีการปล่อยก๊าซพิษที่เสียเนี่ยสู่อากาศนั่นเองค่ะ และอีกปัญหาหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือ Factory release fumes into the air โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีการปล่อยควันเสียสู่อากาศนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เด็กๆยังจะเห็นมลพิษที่เกิดขึ้นทางน้ำนั่นเองค่ะ หรือเราสามารถเรียกเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า water pollution water pollution มลพิษทางน้ำนั่นเองค่ะ สำหรับปัญหาหลักๆที่เด็กๆน่าจะเคยเห็นกันนะคะ นั่นก็คือ factory pump waste liquid into water โรงงานอุตสาหกรรมมีการปล่อยน้ำเสียนะคะ ลงสู่แหล่งน้ำนั่นเองค่ะ และอีกปัญหาหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ there was a lot of garbage floating in the river มีขยะอยู่จำนวนมากเลยค่ะ ที่ลอยอยู่เต็มแม่น้ำเลยนะคะ และอีกปัญหาหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ beaches are covered with tar left behind by ship ชายหาดจะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำมันดิบที่ได้จากเรือขนส่งนั่นเองค่ะ และมลพิษทางดิน soil pollution ตัวอย่างประโยคเช่น can and bottles thrown on the grass กระป๋องและขวดถูกโยนอยู่เต็มพื้นนั่นเองค่ะ สำหรับหัวข้อต่อไปครูจอยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ how to reduce the pollution วิธีการลดปัญหามลพิษนั่นเองค่ะ สำหรับข้อควรปฏิบัติในข้อที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือ You should put trash in the garbage bin. You shouldn't throw it into the river, canal, seas or lake. คุณควรที่จะหยิบขยะเนี่ยใส่ในถังขยะนะคะ ไม่ควรที่จะขว้างปาขยะเนี่ยลงสู่แหล่งน้ำต่างๆ นั่นเองค่ะ และสำหรับข้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือ Factory should clean waste liquid before releasing it into the river. โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ควรบำบัดน้ำเสียค่ะ ก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำต่างๆ นั่นเองค่ะ และสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ Vehicle should not release harmful gas into the air. ยานพาหนะไม่ควรที่จะปล่อยควันเสียเนี่ยสู่อากาศนั่นเองค่ะ ครูจอยเชื่อเลยนะคะว่าสำหรับบทเรียนในวันนี้เนี่ยไม่ได้ยากเกินความสามารถเด็กๆกันเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ครูจอยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ See you, bye.